ว่า ไส้ข้างในเป็นไง ก็อันนี้คือมันพองหมดเลยมันผุพอง เนี่ย ไส้แตก หมดสภาพ เวลาตบเนี่ยอยู่บนรถตบเสียงเขย่าดังคุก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  เนี่ยเปิดออกมาเป็นอย่างเงี้ย ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มี Stepwagon อ่ารุ่นนี้พักนี้เข้าบ่อยก็คือท่อเริ่มหมดอายุแล้ว ลูกค้าก็นี่คันที่สองแล้วเอารถมาทำ ก็มาวันแรกก็ผมก็ไปลองวิ่งขับดูแล้ว ผมปรากฏว่ารถไม่ค่อยมีกำลัง คันนี้วิ่งมาประมาณแสนหนึ่ง พวกนี้ที่สาเหตุที่ไม่ไม่มีกำลังอ่ะ เพราะว่าท่อพักท้ายมันผุในคือมองผิวนอกเปลือกนอกเนี่ยมองว่าดวงสวยแต่ภายในเนี่ยร่วงหมดแล้ว ผมก็ไปลองขับมาก็คือมันไม่ค่อยมีแรง ก็เลยลูกค้าบอกว่า ให้เปลี่ยนหม้อหลังด้วยหม้อหลังก็ยังไม่มีไม่มีก็ต้องสั่งทำสั่งก๊อปปี้ขึ้นมา ก็วันนี้มาใส่หม้อที่ก๊อปปี้ส่วนท่อใบพัดแคปซูลอัดใส่ไปวันก่อน เมื่อสามวันที่แล้วมาใส่ไปลองวิ่งแล้วคือโอเคระดับหนึ่งแต่ลูกค้าบอกจะไปเที่ยวเขาใหญ่ก็เลย ขึ้นเขาหนักๆอยากได้จี๊ดวันนี้ก็ต้องเปลี่ยนหม้อพัก ก็วันนี้ก็มาเปลี่ยนหม้อพักกันเดี๋ยวเรามาผ่าหม้อพักให้ดูด้วยว่าเป็นยังไงมาดูของเดิมก่อนหม้อพัก รุ่นเนี้ยท่อพักผุหมดแล้วล่ะถ้าพูดถึงว่าเปรียบเทียบนะอายุมันถึงเนี่ยสภาพเนี่ยคือมองภายนอกอ่ะ มันจะสวยไม่มีอะไร แต่ตบแล้วเนี่ย เสียง เสียงทรายเลยเนี่ย เสียงร่วงทรายเนี่ย เสียงร่วงทรายเลยเดี๋ยวมาหาดูกันอีกทีหนึ่งส่วนท่อใบพัดแคปซูลอัดเนี่ยใส่ไปแล้ว ใส่ไปเมื่อเมื่อสามวันที่แล้ว เดี๋ยวผ่าท่อพักให้ดูในคันนี้ ครับก็ตอนนี้ผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเปิดฝาแล้วก็มาดูงานกันว่า ไส้ข้างในเป็นไง ก็อันนี้คือมันพองหมดเลยมันผุพอง เนี่ย ไส้แตก หมดสภาพ เวลาตบเนี่ยอยู่บนรถตบเสียงเขย่าดังคุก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  เนี่ยเปิดออกมาเป็นอย่างเงี้ย คือท่อถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยคือไอเสียเนี่ยมันลื่นไหลไม่ดีถ้าลื่นไหลไม่ดีเร่งแล้วมันก็จะอู้ พออู้แล้วก็ทำให้การตอบสนองการเปลี่ยนเกียร์ก็คือเปลี่ยนช้าขับไม่สนุก ก็คันนี้มาเปลี่ยนท่อพักใหม่ ตอนนี้กำลังติดตั้งท่อพักอยู่แล้วเสร็จแล้วเราไปลองกันด้วย คันนี้ใส่คือก๊อปปี้ขนาดเท่าเดิมเลย ทุกอย่างอยู่ตำแหน่งเดิมหมดแป๊บก็ใช้อันเดิมได้ นะครับผม คันนี้ก็จะทำใบพัดแคปซูลอัดเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ท่อพักหลังอีก หกพัน นะครับผม ก็รวมแล้วก็ หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเดี๋ยวไปลองรถกันด้วยครับ ขวากลับรถเฮีย เป็นไงพยักหน้าเลย
เยี่ยมเลย
<laughs> อะ
ครับ ท่อรั่ว
ตึงเป๊ะเลย
ตึงเลย
ตึงเป๊ะเลยหม้อพักเนี่ย
ครับ
ตึงกับป้ายแดง
แรงกว่าเดิมครับ ทำคันที่สองแล้วครับ จิตใจของเฮียลำ
รุ่นนี้ Stepwagon มาได้นะครับ หลักแสนโลแสนกว่าโลเนี่ยตึงเป๊ะ มาลองได้ของจริง
นุ่ม
ไม่ได้ ไม่ต้องจ่ายตังค์ แต่คันที่จะมาลองต้องเกียร์ดีด้วยนะไม่ใช่เกียร์จะเน่าเน่าแล้วมาทำมันก็ไม่หาย สำคัญที่เกียร์ด้วย เกียร์คลัตช์ต้องไม่หมดไม่ลื่น ตอนนี้ขับเหมือน
รถใหม่เลย
รถรถเบาอะรถจากอ้วนๆมากลายเป็น
พุ่งกว่าเดิม
กลายเป็นเอ่อ คนผอมไปเลยเหมือนรถผอมไปคันเล็กลงใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับวิ่งกว่าเดิมเลยเบาเลยครับ
คันเร่งเบาวิวเลย ถ้าเกียร์ดีเนี่ย ได้อย่างนี้แน่นอนถ้าเกียร์ไม่ดีไม่ได้นะ เป็นไหมอ่ะโอเคไหม
เยี่ยมเลยครับพี่หลำ
ต้องมีคันที่สามแล้วเนี่ยถ้ามี <laughs> มาทุกจังหวะเกียร์
อืม
ใช่ไหม
ใช่
มาทุกย่านรอบที่เรียบ เนี่ยหมามารอเลย
แต่แต่เบรกแล้วยังพุ่งเลย
หมามารอเลยเอาเปลืองว่าเบรกแล้วล่ะพี่
<laughs>
พวกนี้มันมีเทคนิคมีสูตรมีวิธีการทำ ไม่ใช่ทำเปลี่ยนอะไรก็บอกว่าใช้ได้อย่างบางคันเนี่ย ผมไปเปลี่ยนหม้อโน่นนี่นั่นมาบอกเปลี่ยนมาก็ใช้ไม่ได้หรอก คือมันไม่ใช่ ถ้าใช่คุณไม่โทรมาหาผมหรอก
ใช่ครับ
ขายแล้วให้ลูกค้าพอใจ happy ก็จบแล้ว ไม่มีเราใครเรามาไลฟ์ขายของแล้วบอกว่า มาขายของพูดอยู่คนเดียวเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ของแล้วก็คงมาคืนผมเยอะแยะแล้วแหละ
ใช่ครับผม
โอเคเรียบร้อยแล้วครับ
เห็นด้วยครับผม
ใช่